สบายดีสบายดีพี่น้องปกปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศยามแลงช่วงค่ำๆพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มห้าสิบห้านาที อยู่ที่หน้าบ้านสวน เงียบพี่น้องมิดซีรี ได้ยินแต่เสียงจิ้งหรีดจิ้งซ้อนฮ้อง เนาะ ใบไม้ก็บ่ติงฮ้อนโพดโพ บ่ว่าสิเป็นกลางเว็นบ่ว่าสิเป็นกลางคืน กลางเว็นแฮ่งฮ้อนฮ้อน แดด ฮ้อนอ้าวว่าซั่น แห้งแล้ง เมษายังบ่เห็นฝนตกจักเม็ดอยู่ คันฝนตกมันก็สิ อากาศก็สิดีกว่านี้ ชุ่มฉ่ำกว่านี้ ต้นไม้ใบหญ้าก็สิเขียวเนาะ แต่อันนี้ แห้งแล้ง และก็ร้อนกว่าทุกๆปี บรรยากาศยามค่ำคืน เห็นเขาเจ้าไปฟังลำแซวแซว บุญบ้านปู่ พ่อน้องทัม มีหมอลำ มื้อนี้บ่มีก็บ่ได้ไปว่าสิไปมันร้อนเนาะ อากาศร้อนก็เลยบ่ได้ไปไส อันนี้ก็มาบ้านช่วงค่ำๆ แต่ว่าบ้านตรงข้างเขาตรงข้ามตรงนี้น่ะ เขาเจ้ามีงานศพเนาะ แต่ว่าหั้นก็เอาศพลงมื้อนี้ตายตั้งแต่เมื่อวานแล้ว มื้อนี้คุณยายเพิ่นมานอนนาเด้ เพิ่นออกมานามางานศพเขาเจ้า แต่บอกให้ขึ้นไปนอนห้องแอร์กับยายบุญ แต่ว่าเงียบแล้วพี่น้องพากันกินข้าวตั้งแต่ ทุ่มหนึ่ง คุณยายนอนแต่เว็นกินข้าวแล้วแล้วนอน บอกให้เขาไปนอนนำยายบุญเพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ สิไปนอนอยู่บ้านสวนกับ มันบ่มีแอร์พี่น้องเปิดพัดลมก็ร้อน
สบาย ป่าลุง
เจ้านอนใส่ทำมานี่ ฮะ ตั้งแต่ติดแอร์ใหม่กะน้องทามก็เข้ามานอนนี่แม่น้องเมย เมื่อคืนนี่ก็น้องเมยแล้วก็สาววันยายบุญเนาะนอนห้องนี้เบิดพี่น้องอากาศร้อน แต่ว่ามื้อนี้ไผไปนอนแล้ว ในห้องนี่ไผนอนแน่
แม่ใหญ่กับอีแม่ เขาก็นอนเลย
เปิดเบิ่งดู คุณยายนอนแล้ว
มานอนบ่
เปิดแอร์ได้นี่ คุณยายรับแล้วบ่
เออ เออ
เอายายบุญได้ซะ
จ้ะ
เอายายบุญบ่ให้มานอนติ
บ่ทันมา
นอน
มามึงจะมานอนสิบ่ นี่มานอน
มาต้น
มันยังเย็น
นี่มานอน นี่นอน
อันนี้ปิดไฟนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเปิดไฟ
อ้าว
อืม
นอนเจ้าดี
ทำ เจ้ามานอนจากมื้อละห้องแอร์เนี่ย
บ่จักสี่ห้ามื้อ
มานอนสี่ห้ามื้อ แต่ละมื้อนอนตุ้มผ้าห่มเยอะ
ต้มมะนาว
มันเย็น
หนาวว่าซั่น เอาเบิ่งได้พี่น้อง คุณยายนี่ก็บอกว่าฮ้อนฮ้อน พอเขามานอนห้องนี้เพราะว่าตุ้มผ้าห่ม
มันเย็นเหรอ
มันเย็น
อืม
เปิดจักองศาเดี๋ยวสิเบิ่งพี่น้องจ๋า
จ้ะ
นี่
ใครเปิดเมยบอก
อีแม่เอ้ยเอ้ยไอ้แม่
แม่บอก
เปิดยี่สิบห้าองศา แต่ว่าแอร์แอร์เก่านั้นมันบ่เย็นพี่น้อง Panasonic นะมันบ่เย็น เปิดสิบหกองศาก็บ่เย็นเนาะ อันนี้ยี่สิบห้าองศาก็ถือว่าโอเคอยู่ก็ยัง พอเย็นอยู่ เร่งบ่ยาย เอาลงอีกบ่ หึ
มันเย็นโพด
มันเย็นบ่
มันเย็นโพดแล้วเราจะเอาลง
อืม
ซ้ำนี้พอดีบ่
อืม
คุณยายบอกว่ามันเย็นโพด แค่ยี่สิบห้าองศาก็นอนตุ่มห่มแล้วเราอ่ะ
สี่
มันจะมีระบบอ่า เทอร์โบคือแบบนี่เทอร์โบสิเร่งแบบแอร์เย็นจัดอยู่ แล้วก็เร่งแอร์ลงเนาะ
มีเทอร์โบนำ
ประตู นะจ๊ะ หลายคนว่าคือบ่ลงทุนแน่แบบซื้อราคาแพงๆแบบยี่ห้ออื่นเพิ่นว่า มิตซูบิชิหรือยี่ห้อนั่นยี่ห้อนี้ พี่น้อง บ่มีร้านแอร์บ่มีก็บ่ได้ว่าเสียดายเงินดอกขอเพียงแต่ว่าอยากได้แอร์ที่มันแบบดีหรือว่า ราคาแพงก็บ่ว่าดอกขอให้มันเย็นเนาะแต่ว่าไปถามกับมันมีอยู่สองยี่ห้อเนาะยี่ห้อนี้ ยี่ห้อกรี กรีนี้กับอ่า แอล จี เพิ่นว่า เนาะแต่ว่าถามมันคนขายบอกว่า ยี่ห้อใดแน่ที่มันใช้ดีใช้เย็นจั่งซี้น่ะ เพิ่นก็บอกว่ามีแต่แค่สองยี่ห้อนี้แอร์น่ะบ่มียี่ห้ออื่นเด้ Panasonic หยังก็บ่มียี่ห้ออื่นบ่มี Mitsubishi หยังบ่มี เนาะ Samsung บ่มี เขาเจ้านิยมสุดก็คือยี่ห้อนี้ว่าใช้ดีเนาะ บ่มีก็เลยเอายี่ห้อนี้
หลายปานใด
อันนี้บ่ฮู้ว่าราคาเท่าไหร่แต่ว่าเพิ่นบอกว่ารวมค่าสร้างสร้างคือในร้านเพิ่นเองน่ะ หมื่นสองพันห้าร้อย บาทรวมค่าช่างเพิ่นว่า
ขึ้นหน่อยหมื่น
ก็สิประมาณหมื่นหรือนี่แหละเนาะ หมื่นหรือประมาณหมื่นหนึ่งพันค่าสร้างนี่ประมาณหมื่นห้าเออพันห้า ประมาณนั้นแหละเนาะ
อืม
แต่บ่มีก็บ่ฮู้รุ่นว่าสิใช้แบบใดดีรุ่นใดดีแต่ว่าพอซื้อมาแล้วก็มีคนนั้นคนนี้แนะนำว่าเออคือบ่เอาแบบนั้นแบบนี้เนาะ
เอาไปทำบนนอน
แต่ว่ามันเย็นแล้วก็โอเคอยู่พี่น้องแต่ว่าตัวเก่าก็ยังเอาไปซ่อม คุณยายเนี่ยก็ยังบ่ทันได้นอนนอนฟังวิทยุอยู่ นอนฟังธรรมะ แต่ว่านี่เพิ่นก็สินอนยายบุญแหน่เนาะ แต่ว่าจักไผแหน่สิมานอนคืนนี้เมื่อคืนนี่ก็มี น้องเหมยสาววัน
มันนี่ไปได้ลงน้อง
แม่น้องเหมย
มันนี่ลงน้องเบิดบอก
จักจักเขาสินอนไส
เขาลงน้อง
แต่บ่มีก็ตั้งใจอยู่แล้วเพราะว่า ช่วงนี้มันร้อนจัดพี่น้องก็อยากให้คุณยายอั่นมานอนอยู่ตรงนี้อากาศมันเย็นแน่นอนนอนแอร์ก็สิเย็นแน่จั่งซี้ เนาะก็สิสบายถ้าร้อนแล้วก็นอนบ่หลับอีก เพราะมันร้อนจัดพี่น้องเปิดพัดลมก็มันก็อายร้อนวึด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 อยู่ คำว่าร้อนน่ะเปิดพัดลมมันก็ร้อนนอกจากอยู่ห้องแอร์ แต่ว่าติดแอร์แล้วก็สบายใจเพราะว่ามันร้อน เนาะร้อนตั้งแต่เดือนมีนา เมษาเดือนแฮ่งร้อนพี่น้องฝนก็บ่ตก เนาะ อืม แท้จริงนะคุณยายเลาบ่ค่อยนอนแบบห้องแบบแคบๆแบบนี้เลามักนอนแบบโล่งๆ แบบ เปิดเลยอะเนาะแต่ว่ามันร้อนก็จำเป็นต้องได้อยู่ หลายคนว่าคือบ่ติดแอร์อยู่ด้านนอก อยู่ห้องกว้างมันแฮ่งนานเย็นเนาะอากาศร้อนแบบนี้ เพิ่นว่า ยี่สิบห้าองศาก็นอนตุ้มโฮมแล้วเลาว่ามันเย็นอยู่แล้วบ่ต้องเอาลงแล้วเพิ่นว่าคันมันเย็นจัดก็สิอยู่บ่ได้อีกเนาะ ก็ถือว่าเย็นอยู่นะจ๊ะนี่ แอร์เก่าน่ะมันอยู่ตรงนั้นพี่น้องพอเปิดมาแล้วมันมาพี้ มันขึ้นพุ่นมันบ่ได้ลงล่างเนาะ
อืม
มันเลยบ่เย็นอันนี้บ่มีก็เลยว่า ตอนติดตอนนั้นน่ะบ่มีบ่อยู่บ่มีไปไทยสร้างมาติดก็เลยบ่ฮู้ก็เพิ่นติดเองเนาะ บ่มีก็เลยว่าโอเค ติดตรงนี้ฝั่งนี้ตัวขยับลงมาอีกคันไปติดสูงมันก็ขึ้นไปพุ่นอีกเนาะอันนี้ติดลงมาต่ำๆกลางห้อง
มันเย็น
เพราะห้องนี่มันสูง ประมาณ สี่ห้าเมตรพุ่นในห้องเนี่ย สูงคัก ก็เลยติดมาครึ่งห้อง พอเปิดแล้วอายเย็นแอร์มันสิลงมาตรง
มันเย็นเบิด
ข้างล่างตรงนี้พอดี มันสิเย็น คือเปิดปุ๊บคือ
ตะกี้มันติดอยู่ห้องมันบ่
อายแอร์ฮอดโลดเนาะ คันไปติดสูงมันก็พุ่น มันขึ้นไปพุ่น
มันไปพุ่นมันบ่เย็น
มันห้องแคบเนาะ มันสิบ่เย็นลงลุ่ม
มันเป็นอายไปทางนั้น
เออ
ตะกี้น่ะ
ทีนี้ก็เลย
อันนี้มันเย็นไปเบิดเลย
โอเค บ่าวหมีบอกว่าถ้าติดแอร์ต้องมาติดช่วงที่บ่าวหมีอยู่ ก็คือนัดกัน เขาบอกสิมาตอนเช้าก็มาเบิ่งเองเนาะ ก็เลยมาย้ายใหม่ ย้ายจากตรงนั้นมาติดตรงนี้ ติดตรงกลางเลย แล้วก็เปิดปุ๊บไอแอร์มันก็ลงมาข้างล่าง เอ่อ ตรงกับคนนอนพอดีมันก็เย็นพี่น้อง แต่ว่าห้องนี้มันบ่มีเตียงนอนเนาะ ก็เลยนอนปูนอนเรียงกันตรงนี้เลย
แม่เมื่อแล้ว
จักเราไปใส่
อ้าว
ยังปั่นไอติมมาทันแล้ว แม่เจ้าสิมานอนอยู่นี่นะ
บ่จักเราบอกใช่ไหม
สิมานอน แต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสรุปแล้วก็คือ ไฟมันบ่พอ เพราะใช้เครื่องไฟหลายยามมื้อแลงจั่งซี้น่ะ ทั้งเครื่องปั่นไอติมทั้งปั๊มน้ำนู่นนี่นั่นใช้หลายแล้วไฟมันบ่พอเนาะ เขาแนะนำให้ติด อ่า เอาไฟเข้าอีกหม้อหนึ่ง เขาเจ้าว่า มันจั่งสิใช้แอร์สองตัวสามตัวได้เนาะ ระหว่างนี้ก็ติดแอร์ แอร์ตัวเดียวไปก่อน ติดแล้วก็มานอนรวมกันตรงนี้ ผู้ใดร้อนก็ดี หลายคนบอกว่าทำไมไม่ใช้ผ้าม่าน หน้าต่างก็มีแต่รู มันจะเย็นได้ไง มันบ่ได้มีรูเด้พี่น้อง นี่ แท้จริงนะเบิ่งกลางเว็นมันคือมีรู เพราะมันมีแสงแดดสะท้อนมา มันมีรูอยู่เพราะว่าให้สร้างเอา เอาเพดานเอา เอาหน้าต่างมาติดเนี่ย เอาแต่อันตำหนิมาเนาะ มัน มันเป็นห้อยแตกห้อยร้าวตั้งแต่สร้างมาติดแล้วเนาะ เอาราคาถูกมาใส่ให้ ก็โมโหสร้างอยู่ ตอนราคาจ้างตกลงกันอีกอย่างหนึ่ง พอมาเฮ็ดให้เพิ่นเอาแต่ของที่แบบตกเกรดนะมาใส่ให้ บานหน้าต่างทุกบานที่บ้าน มีจักบานว่าสอง สี่ หก แปด สิบ สิบบาน เฉพาะบานหน้าต่างละสิบบาน
ไม่ว่ามันติดซิลิโคนเลย
ตำหนิทุกบาน แตกทุกบาน ร้าวทุกบานเนาะ ตอนจ่าย ตอนตกลงกันอีกราคาหนึ่ง พอจ่ายบ่มีจ่ายเต็ม ราคาแสนสองหมื่น บาท แต่สุดท้ายมาเอาบานหน้าต่างของราคาถูกๆมาใส่ให้ มันเลยตำหนิทุกบาน มันบ่แม่นความผิดบ่าวหมีความผิดของช่างนะแต่บ่าวหมีก็บ่ได้เรื่องมากก็โอเค เว้ากันแล้วแล้วก็คือจบไปเนาะแต่ว่าบ่าวหมีก็จ่ายเต็ม แต่ที่มันแตกมันร้าวนี่เบิ่งกลางเว็นคือมันเป็นรูแต่ว่าอ่าเขาเอาซิลิโคนมาใส่อยู่เนาะลุงเลินเอาซิลิโคนอันใสนะมาใส่นี่บ่ให้อากาศออกใส่ซิลิโคนนี่นี่ใส่ซิลิโคนขาวๆเนี่ยแล้วพอเบิ่งกลางเว็นแล้วครับมันมีแดดส่องแล้วมันมีแสงแดดเข้ามาแท้จริงนะมันติดซิลิโคนแล้วแอร์ออกบ่ได้เนาะแต่เบิ่งพอเบิ่งกลางเว็นแล้วมันมันมีแสงแดดเข้าคล้ายๆคือเป็นรูแท้จริงมันบ่แม่นเป็นรูมันใส่ซิลิโคนหมดแล้วซิลิโคนขาวซิลิโคนใสอ่ะนี่ตรงที่มันเป็นรูเนาะแต่ว่าบ่ได้เอาผ้าม่านมาใส่เพิ่มตัวดูดอากาศนี่บ่ค่อยได้ใส่แต่เขาบอกว่าใส่ตอนก่อนสิเปิดแอร์ก็คือดูดอากาศออกก่อนให้ขี้ฝุ่นออกก่อนจั่งเปิดแอร์เพิ่นว่าเนาะแต่มื้อนี้คุณยายก็มานอนห้องแอร์แต่ว่ายายบุญก็นอนนี่แหละเพิ่นยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ทันแล้วสงสัยเบิ่งหนังบ่ทำ
เบิ่งจบ
ป้าบุญเบิ่งหนังเบิ่งละครอยู่
ถ้าเบิ่งจบก่อน
ยายยังฮ้อนอยู่บ่สิปรับลงให้
หนาวเลย
หนาวบ่
พอแล้ว
พอแล้ว
พอดี
คุณยายบอกว่าพอแล้วเพื่อเลิกมาอากาศก็สิเย็นอยู่คันเช้าหามันยังอยากร้อนๆอยู่ก็ปรับลงประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนาะแต่บอกปกติก็ยี่สิบห้าองศาก็โอเคแล้วก็ไคกว่าเก่าอยู่พี่น้องแอร์สรุปแล้วแอร์ตัวเก่าก็สิมีปัญหาเปิดสิบหกองศาบ่เย็นแล้วก็ตัดบ่อยเดี๋ยวก็ตัดเดี๋ยวก็ดับเนาะแต่ว่าบ่มีก็บ่ค่อยได้ใช้บ่ค่อยได้เบิ่งก็เลยบ่ฮู้ปัญหาของแอร์เนาะว่ามันเย็นบ่เย็นก็เลยตัดปัญหาไปคือติดแอร์ใหม่ซื้อแอร์ใหม่มาใส่ให้แล้วก็ให้เขาซ่อมเนาะซ่อมคันใช้ได้ก็สิมาติดห้องอำมาลาแล้วก็สิปัญหาเรื่องไฟนี่ก็มีปัญหาไฟบ่พอก็สิได้ดึงไฟมาเข้าใหม่อีกรอบเนาะเข้าอีกหม้อหนึ่งอ่ะอีกสายหนึ่งอ่ะเพราะมันใช้หลายอย่างทั้งเครื่องปั่นไอติมเครื่องซักผ้าตู้แช่ก็สองตู้เย็นก็หนึ่งเนาะแล้วก็คือใส่ฮอดบ้านสวนแล้วก็ ใส่ปั๊มน้ำไดไดโวสูบหดน้ำอยู่สวนกันอันหนึ่ง อยู่อยู่บ้านนี่ก็อันหนึ่งเนาะมันใส่หลายใส่ไฟหลาย มันพ่วงหลายหลังพร้อม เนาะ ก็ว่าสิติดไฟเพิ่มก็ยังรอเขาเจ้ามาติดให้อยู่ เพื่อสิได้ติดแอร์อีกห้องสองห้องจั่งซี้ เนาะ พี่น้องจ๋ามาฮอดนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็มาเบิ่งคุณยายว่าเย็นบ่มาเบิ่งแอร์เนาะคุณยายว่าโอเคอยู่เย็นอยู่ เดี๋ยวยายบุญเพิ่นเบิ่งหนังแล้วเบิ่งละครแล้วเพิ่นก็สิมานอนนี่เนาะ แต่ว่าอาจน้องเหมยก็อาจสิมานอนนี่นี่คืนนี้ เวลาร้อนๆก็มารวมรวมตัวกันนอนอยู่นี่เนาะ
เดือนเมษา
เดี๋ยวจะปาให้คุณยายนอนเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ยังนอนฟังธรรมะอยู่
นอน
ไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดี
ปิดไฟแล้ว